พร้อมเริ่มต้นใหม่หรือยังคะ ถ้าคุณกำลังถามตัวเองว่า งานใหม่ที่ฝันไว้ใกล้เข้ามาหรือยังนะ โอกาสดีๆจะมาหาฉันเมื่อไหร่ หรือฉันควรรออะไรอีกสักนิดก่อนเริ่มต้นใหม่ วันนี้ให้ไพ่ใบเล็กๆเหล่านี้เป็นเหมือนเพื่อนที่มากระซิบให้คุณฟังว่า ตอนนี้จักรวาลกำลังเตรียมเซอร์ไพรส์อะไรให้คุณอยู่หรือเปล่า หลับตาสูดลมหายใจแล้วเลือกไพ่ที่สะเกิดใจคุณที่สุด คำตอบจากจักรวาลอาจทำให้คุณยิ้มได้มากกว่าที่คิดก็ได้นะคะ ต่อไปนี้คือคำทำนายรวมจากไพ่สามใบ Queen of Pentacles The Hermit และ The Sun ในหัวข้อ งานใหม่โอกาสใหม่กำลังมาหรือยัง คำทำนายรวมภาพรวมของไพ่บอกชัดเลยค่ะว่า โอกาสใหม่กำลังมาหาคุณแล้ว เพียงแค่คุณต้องเปิดใจให้มากขึ้นอีกนิด ราชินีถือเหรียญหมายถึงคุณคือคนที่มีความสามารถ มีความรับผิดชอบและมีพลังงานของคนที่พร้อมดูแลทั้งงานและความมั่นคงได้ดีมาก ช่วงนี้อาจมีคนมองเห็นความสามารถของคุณอยู่เงียบๆก็ได้นะคะ หรือมีคนกำลังจับตาดูคุณในแง่ดี The Hermit บอกว่าแม้ช่วงที่ผ่านมาอาจรู้สึกโดดเดี่ยว เงียบๆแต่ไม่ใช่เพราะคุณไม่เก่งนะคะ มันคือช่วงที่คุณได้ทบทวนและเติบโตข้างในเป็นช่วงสะสมพลังเพื่อรอจังหวะที่ใช่และ Guess what ช่วงเวลานั้นกำลังใกล้เข้ามาแล้วค่ะ The Sun ไพ่แห่งความสำเร็จความสุขและการเริ่มต้นที่สดใสหมายความว่า โอกาสที่คุณรอคอยกำลังจะมาถึงแบบ มีแสงมีพลังมีรอยยิ้ม บางทีงานใหม่นั้นอาจไม่ใช่แค่งาน แต่มันคือเส้นทางที่พาคุณไปเจอ ตัวเองเวอร์ชั่นสดใสกว่าเดิม สรุปงานใหม่หรือโอกาสดีๆกำลังเดินทางเข้ามาหาคุณค่ะ มันอาจจะมาแบบไม่ทันตั้งตัว แต่จะทำให้คุณรู้ว่า การรอคอยที่ผ่านมาไม่ได้เสียเวลาเลย ขอให้คุณมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองมีกล้าก้าวออกจากพื้นที่เดิมๆ และเมื่อแสงแดดสาดเข้ามาเมื่อไร คุณจะพร้อมยิ้มรับมันได้อย่างอบอุ่นที่สุดเลยค่ะ นี่คือคำทำนายรวมจากไพ่สามใบ Page of Swords Ace of Cups และ Seven of Cups ในหัวข้อ งานใหม่โอกาสใหม่กำลังมาหรือยัง คำทำนายรวมช่วงนี้คุณอาจมีพลังของ Page of Swords เป็นช่วงที่ใจคุณกระตือรือร้นมาก อยากรู้อยากลองอยากเปลี่ยนอาจกำลังหาข้อมูลสมัครงานค้นหาทางเลือกใหม่ๆ แม้บางครั้งจะมีความลังเลหรือรู้สึกยังไม่มั่นใจเต็มร้อย แต่ก็ถือว่า คุณเริ่มก้าวแล้ว Ace of Cups คือพลังของการเริ่มต้นที่เต็มไปด้วย ความรู้สึกดีๆ มีโอกาสที่คุณจะได้งานที่ทำแล้วมีความสุขจริงๆ หรือพบสิ่งใหม่ที่ทำให้ใจฟูสดชื่นและรู้สึกว่าฉันอยากตื่นไปทำสิ่งนี้ทุกวันเลย ไพ่นี้ยังเป็นสัญญาณของข่าวดีที่อาจกำลังมาอยู่นะคะ Seven of Cups บอกว่ามีโอกาสหลายอย่างรออยู่คุณอาจจะเจองานที่หลากหลาย มีตัวเลือกให้เลือกมากกว่าที่คิดเพียงแค่คุณต้องใช้ใจคัดสรร ไม่ต้องรีบเลือกทันที แต่ให้เลือกสิ่งที่ใจคุณรู้สึกมั่นคงและสบาย ที่สุดสรุปงานใหม่หรือโอกาสใหม่ กำลังค่อยๆเข้ามาทีละนิดในชีวิตคุณค่ะ ช่วงนี้คือช่วงแห่งการสังเกต ทดลองและค่อยๆรู้ใจตัวเองมากขึ้น ขอแค่คุณเปิดใจให้กว้าง แล้วใช้ หัวใจและเหตุผล ไปด้วยกันไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งเพราะงานที่ใช่ จะค่อยๆชัดเจนขึ้น ในแบบที่คุณยิ้มออกได้แน่นอนค่ะ นี่คือคำทำนายรวมจากไพ่สามใบ สิบเหรียญ The High Priestess และ Temperance ในหัวข้อ งานใหม่ โอกาสใหม่กำลังมาหรือยัง คำทำนายรวมการมาของงานใหม่หรือโอกาสใหม่ของคุณในตอนนี้ไม่ได้มาแบบเร็วเปรี้ยงปร้างเหมือนจรวดแต่มาในรูปแบบ อบอุ่นมั่นคงและลึกซึ้ง เหมือนแสงแดดยามเช้า สิบเหรียญบอกถึงความมั่นคงในระยะยาว คุณกำลังอยู่ในจุดที่มีศักยภาพจะได้งานที่สร้างรากฐานได้จริง งานนั้นอาจเกี่ยวข้องกับครอบครัว การลงทุนทรัพย์สินหรือเป็นที่ที่มีระเบียบและมั่นคงสูง แม้จะยังไม่ใช่วันนี้พรุ่งนี้ แต่คุณกำลังเข้าใกล้เป้าหมายนั้นทีละก้าวค่ะThe High Priestess กระซิบบอกว่าคุณมีความฉลาดทางอารมณ์สูงมากช่วงนี้ และมีสัญชาตญาณดีสุดๆ บางทีคุณอาจรู้สึกได้อยู่แล้วว่าสิ่งที่ใช่กำลังเข้ามาคุณอาจยังไม่ได้เล่าให้ใครฟัง แต่มันส่องสว่างในใจคุณเบาๆอยู่เสมอไพ่นี้ยังบอกให้คุณใช้เวลาอยู่กับตัวเอง กลั่นความคิดและเชื่อในความรู้สึกข้างในด้วยนะคะ Temperance คือไพ่แห่งความพอดีความสงบและการรอจังหวะที่ใช่หากคุณรู้สึกว่าทำดีที่สุดแล้ว แต่ผลยังไม่มา ไพ่นี้กำลังปลอบว่าอีกนิดเดียว อย่าท้อ บางครั้งโอกาสที่ดีต้องใช้เวลาในการปรุงแต่ง เหมือนเค้กที่อบให้สุกพอดีสรุปโอกาสใหม่งานใหม่ของคุณกำลังเดินทางมาทีละนิดอย่างมั่นคงและอบอุ่นมันอาจไม่มาแบบตุ้ม แต่เมื่อมันมาถึงคุณจะรู้สึกได้ทันทีว่า นี่แหละ คือสิ่งที่ใจฉันรอ ขอเพียงคุณเชื่อในตัวเองเชื่อในความรู้สึกเงียบๆในใจและให้เวลาจักรวาลได้ส่งของขวัญชิ้นพิเศษมาให้แล้ว คุณจะได้พบว่าทุกความพยายามที่ผ่านมาไม่เสียเปล่าเลยจริงๆ